ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งไม่บอก ขอยืมใช้พื้นที่ในการรีวิว พอดีว่า ดีใจมากเลย พอดีเพื่อนเพื่อนซื้อของมาฝาก จากลอนดอนนะจ๊ะ และเป็นของที่สดาชอบมากสดาชอบคุกกี้อันนี้มาก ถ้าใครตามสดาจะรู้ เพราะสดาเคยลงรูปอะไร เมื่อก่อนกินบ่อย เพราะว่าเจ๊ที่บ้าน เจ๊ สองคนเรียนหนังสือเรียนอยู่ที่อังกฤษแล้วเขาก็ซื้อมาบ่อยๆหลังๆเขาก็กลับมาไม่ได้เรียนแล้ว แต่ตอนนี้อยู่นี่แล้วจิ้วนี่คือ Ben's cookies นะคะ ถ้าเกิดคนที่นั่นจะรู้ว่าหรือหลาย ๆ คนไปเที่ยวก็จะรู้ว่ามันแหลมมาก ดีใจมากๆเลย ขอบคุณนะซื้อมาฝากดีใจอยากกิน แต่ว่าคือแบบ คือเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าให้เรากินภายใน4 วันอ่ะ มันจะอยู่ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสดา จะชิมให้ดูทีเด็ด เมืองไทยยังไม่นำเข้ามาเลยอ่ะ ต่อไปอาจจะมี ไม่รู้ว่าซื้อรสอะไรมาฝากนะ เดี๋ยวมาลองชิม ดีใจจุงเบยฮิว นี่ ตอนนี้อยู่กับพี่น้ำพี่น้ำนั่งอยู่พี่น้ำกินขนมรอ ไม่รู้ซื้อรสอะไรมาฝาก แต่ว่าคือหลาย ๆรสอร่อยอ่ะรสช็อกโกแลต แมคคาเดเมีย อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ นี่ มีรสอะไรบ้างสดาก็จำไม่ได้ คือ สดาว่าเป็นคุกกี้ที่อร่อยมาก เคยบางคนไม่เห็นมีคนพีเข้ามาด้วยนะ น่ากินจุงเบยสดาไม่รู้ว่ารสอะไรเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย กับอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต มันจะเดี๋ยวลองชิม มันจะเป็นคุกกี้แบบเป็น soft cookie ค่ะ คุกกี้ที่แบบนิ่มๆหน่อย เอ้ยดีใจ อือหือ ช็อกโกแลต และข้างบนจะเป็นเหมือนเป็น white chocolate อะค่ะ แหลมมาก นี่น้ำลองชิมดิ คือ ถ้าเอาไปเวฟอุ่นๆก็แบบตรงนี้จะเยิ้ม เพราะเนี่ยมันจะมีความเยิ้มๆเบาๆ อร่อยมาก ต่อมา หนึ่งกล่องมี3 ชิ้นเองอ่ะ หนึ่งกระปุก เพราะว่าตอนที่เจ๊สดาซื้อมาเป็นกล่องจะมีเยอะๆ แต่นี้เป็นแพ็กเกจสวยไง อันนี้ไม่รู้รสอะไร แต่ก็จะมีเหมือน เป็นไว้อะ จำได้ว่าแมคคาเดเมียอร่อย แต่นี้ไม่รู้อะไร
อืมอร่อย
อร่อยไหม
เป็นคนไม่ชอบกินขนมอันนี้อร่อย
มันเป็นคุกกี้แบบนิ่ม
มันนิ่ม
แมคคาเดเมียอร่อยมาก นี่ อันนี้ก็อร่อยถ้าไม่คนไม่ชอบช็อกโกแลตนะอร่อยอร่อยมาก ใครไปอังกฤษนะ ซื้อมาด่วนขอร้องฟินเลิศ
อันนี้ใครไป
เรื่องแบบนี้มาฝากดีใจมาก อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆกรีดการ์ดอันนี้มาก คือแมคคาเดเมียจำได้ว่าแมคคาเดเมียอร่อยมากแต่อันนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่ง อุ้ยมี4อัน อันนี้ก็น่าจะเป็น
อ๋อคือนี่รวมรถไง
ใช่รวมๆมาชิมแต่ละอันเลย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ดีพี่น้ำต้องชิมอันเนี้ยพี่น้ำต้องชอบนี้เพราะพี่น้ำไม่ได้คอช็อกโกแลตเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้อะไร โอ้ยแม่เจ้า อร่อยมาก อันนี้เป็น ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบบ เชิงแบบ เหมือนนูเทลล่า ช็อกโกแลตเบาๆ
อืมอันนี้อร่อย
เนาะพี่น้ำต้องชอบเนี้ยอันที่สองอร่อยมากโอเคต่อมาอีกหนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องมี4ชิ้นฉันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะเขาซื้อมาฝาก แต่ว่าจำได้ว่าชิ้นหนึ่งตกละ100 กว่าบาท เพราะชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าหน้าสไดอีก อันนี้น่าจะเป็นตัวช็อกโกแลตเพียวๆ ลองชิมอันนี้ยัง
แป๊บนึง
โอ้ยฟิน ฟินทุกรสเลิศมากแต่อยากจะบอกว่าแมคคาเดเมียอร่อยมากๆให้ซื้อ อันนี้ไม่มีแต่ว่า ถ้าถามว่ารสไหนอร่อย1กับ2อร่อยมากๆโอเค รอดอ่ะทุกคนกรี๊ดมากดีใจมากวันนี้ได้มาอันที่2ก็คืออันนี้อร่อยมาก สำหรับไม่รู้จับ
อันที่หนึ่งก็อร่อย
กับอันที่1อันเนี้ยอร่อยมากแต่จะบอกว่าแมคคาเดเมียอร่อยมากๆฟินมาก คือดูข้างใน เห็นไหมมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นแบบข้างในเป็น white choc อะ
เฉยๆอะไรอร่อย
ฮะ
นางบอกว่านางเฉยๆพี่ว่าอร่อยหรอก
อร่อย แมคคาเดเมียอร่อยมาก โอ้ยจะเป็นลม
แอบฟิน
ฟิน ฟินเวอร์เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยขอบพระคุณคนที่ซื้อมาฝากด้วยโอ้ยดีใจอ่ะแล้วแบบ คือ ถ้าไว้หลายๆวันจะไม่ค่อยอร่อยแต่อันนี้คือแบบเด็ดมากทุกคนถ้าเกิดไป ซื้อมานะจ๊ะ Ben's cookies ด่วนแมคคาเดเมียอร่อยมากใครชอบช็อกโกแลตก็ฟินกันไปเลย โอเคเดี๋ยวซาจะไปแล้วมารีวิวให้เพราะไม่เคยรีวิวเบนเพราะว่าไม่ได้กินนานมากแล้ว เพราะว่าบางทีฝากคนอื่นซื้อก็ ไม่ค่อยได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี้โซดาจะไปแล้วนะ กับ Ben's cookies โอ้ยฟินน่ะ อร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวบางไทยต้องมี บางไทยเอามาเข้ามาเหอะเลิศ
กำลังหาคนเอามาอยู่
ลงมาเลยเลิศมาก โอเค ไปแล้ววันนี้กับ Ben's cookies นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย